โควิดวันนี้นะคะ ตัวเลขลดลงจากเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม แต่ยังอยู่หลักหมื่นห้านะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเลขสะสมนะคะ มีผู้ป่วยติดเชื้อตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย สามแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ เสียชีวิตลดลงจากเมื่อวานหนึ่งคนนะคะ อยู่ ยี่สิบสี่ ค่ะวันนี้ หายป่วยวันนี้ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หายป่วยสะสมนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ กำลังรักษาตัวอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ส่วน เอ ที เค วันนี้ลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่หลักหน่วยนะคะ ที่มีการลดลงนะคะ อยู่ที่ แปดพันสามร้อยสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเลขรวมๆไปค่ะ โอ้โห พี่หนอมก็ สองหมื่น กว่านะ แล้วก็ที่รักษาอยู่ อยากให้คุณผู้ชมได้ดูช่องสีฟ้าทางด้านขวานิดนึงนะคะ อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน รักษาในโรงพยาบาลสนามและอื่นๆเนี่ย หกหมื่นหกพัน ก็รวมๆแล้วก็คือแสนสองอย่างที่บอก ส่วนผู้ป่วยปอดอักเสบ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ นี่เป็นข้อมูลนะคุณผู้ชม
ถ้าดู เอ ที เค บวกกับที่รายงานตัวเลข อาร์ ที พี ซี อาร์ ใช่ไหม หมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง เนี่ยรวมกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลข
อืมค่ะ
แต่ว่าก็อย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าไม่ต้องตื่นตระหนกกับเชื้อตัวนี้แล้วนะ ไปดูจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ ดูของโลกของเมื่อวานเลยครับ
ค่ะ ของเมื่อวานนะคะตัวเลขยอดอยู่ที่
ครับ
สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ พี่ถนอม
ครับ
นะคะ
สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ แสนสี่หมื่นเก้า นะครับ เสียชีวิต หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะนะครับเขายังอยู่กันได้ไม่ว่าล้มเหลวเนาะ
อืม ค่ะ
อินเดียเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน เสียชีวิต แปดร้อยสี่ นะครับ บราซิล แสนหกหมื่นหกพัน เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ฝรั่งเศส แสนสามหมื่นหนึ่งพัน เสียชีวิต สามร้อยยี่สิบเก้า อังกฤษ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ รัสเซีย สองแสนสามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เสียชีวิต เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ตุรกี เก้าหมื่นห้าพัน เยอรมนี สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เสียชีวิต สองร้อยสิบห้า
ค่ะ
อิตาลี หกหมื่นเจ็ดพัน สเปน สี่หมื่นเก้าพัน อาร์เจนตินาลดลงมาแล้วนะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อิหร่าน สามหมื่นหนึ่งพัน เนเธอร์แลนด์ แปดหมื่นหกร้อยสิบ โปแลนด์ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เม็กซิโก สามหมื่นสี่พัน อินโดนีเซีย สี่หมื่นสี่ร้อย ยูเครน สี่หมื่นหนึ่งพัน ญี่ปุ่นขึ้นมาขึ้นมาเป็นอันดับ สิบเก้า ของโลก ติดเชื้อรวมกันตอนนี้ สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด
อืม
ญี่ปุ่นตัวเลขของเมื่อวาน หนึ่งแสน เก้าสิบเจ็ด คนเสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ อืม ยอดยอดของวันก่อนนี้ญี่ปุ่นยังอยู่อันดับที่
ญี่ปุ่น
ยี่สิบเอ็ด อยู่เลยนะคะ พี่ถนอมที่เราพูดไปเมื่อวานนะคะ
ครับ อันดับอาจจะบอกไม่ได้ครับนะแต่ว่าตัวเลขรายวันนี้บอกได้เลยครับว่าญี่ปุ่นไม่เคยถึงแสน
อ่า อืม
นะ ไม่เคยถึงแสนเมื่อวานนี้นี่คือยอดที่ติดเชื้อมากที่สุดนับตั้งแต่พบเชื้อตัวนี้ของญี่ปุ่นคือ
ค่ะ
หนึ่งแสนเก้าสิบเจ็ด ราย
แตะแสนแล้วนะคะ
แล้วประเทศไทยมันจะเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมต้องคิดแบบนี้นะดูเขาย้อนมาดูเราเนี่ยดูสหรัฐอเมริกาเนี่ยระบบเขาดีขนาดไหนฝรั่งเศสอังกฤษลำดับต้นๆของโลกในระบบสุขภาพเขา
ค่ะ อืม
ดูญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหก็ติดกันเยอะจริงๆมาดูทางเอเชียของเรานะครับเมื่อวานนี้มาเลเซียเนี่ยไปอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่นเก้าร้อยสามสิบเก้า แล้วนะครับ
ค่ะ
เวียดนามนี่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะ
อืม
ในวันที่เราวิกฤตสุดๆนี่เวียดนามเนี่ยพันกว่าคนพันกว่าคน
ยอดรวมเขาใกล้ๆจะแซงไทยแล้วนะคะ เขาอยู่ที่
เนี่ย
สองล้านสี่ กว่าๆนะคะ
เวียดนามแซงแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้นะเพราะถ้าตัวเลขมันพุ่งอยู่อย่างนี้นะครับตอนนี้เราสามสิบเวียดนามสามสิบสี่อันดับนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกาหลีใต้ครับเมื่อวานนี้ ห้าหมื่นสามพัน ลดลงมาหน่อยวันก่อน ห้าหมื่นสี่พัน มั้งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิงคโปร์ก็ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ ลดลงมานิดต่ำกว่าหมื่น นะนี่ก็โควิดของโลกที่เราเห็นพอเราดูเขาแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะจริงแต่ว่าเสียชีวิตไม่เยอะนะ
ค่ะ แนวโน้ม
อัตราส่วนการเสียชีวิตเนี่ยครับของโลกนะขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เดิมเนี่ยจิมมี่จำได้ไหมตอนที่เกิดระบาดใหม่ๆสายพันธุ์ G สายพันธุ์เดลต้าอัลฟาสายพันธุ์พวกนี้นะที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกันเยอะเนี่ย
อืม ที่มาเยอะๆค่ะ
ตอนนี้อัตราส่วนผู้เสียชีวิตร้อยคนเนี่ยเสียชีวิต สองจุดหนึ่ง คน
อืม
นะ สองจุดหนึ่ง คนนะที่ขึ้นไปสูงสุด
ในตอนนั้นนะคะ
ตอนนี้พอรวมตัวเลขมาปลายๆมาเป็นเชื้อสายพันธุ์ตัวใหม่นี้ตัวเลขอัตราส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ย จากร้อยคนเนี่ยเสียชีวิต หนึ่งจุดสี่สอง คนน่ะ
อืม
ก็คือว่าคนครึ่งอ่ะร้อยคนเนี่ยเสียชีวิตคนครึ่ง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะคะ
นี่ตัวเลขของโลกนะครับ
ค่ะ
ดูของเราเมื่อวานนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ วันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ลดลงมานิดหนึ่งก็ยังดีที่ไม่เพิ่มเนาะ
ค่ะ อืม
แม้ตัวเลขยังสูงแต่ก็ยังดีนะครับมันไม่เพิ่มนะดีแล้วลดลงมาลดลงมาเท่าไหร่ก็ดีกว่าเพิ่มนะครับ มีผู้รักษาตัวอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รายอาการหนักหกร้อยสิบใส่ท่อช่วยหายใจหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายวันนี้เสียชีวิตยี่สิบห้าเออเมื่อวานนะเมื่อวานเสียชีวิตยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ที่เสียชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัวเป็นชายสิบสามหญิงสิบสองนะครับ แล้วก็อายุเฉลี่ยเจ็ดสิบเอ็ดปีน้อยสุดสี่สิบมากสุดร้อยปี รักษาตัวและเสียชีวิตเร็วสุดเก้าวันนานสุดสามสิบเอ็ดวันและสาเหตุการติดเชื้อแล้วเสียชีวิตนะครับก็คือติดกันกับคนในคนที่รู้จักเนี่ยสิบหกราย ติดจากคนใกล้ชิดสิบสองรายติดกันในครอบครัวแล้วเสียชีวิตหกรายอาศัยอยู่ในพื้นที่ระบาดสิบสามราย
ค่ะ
นะ
<coughs> เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะคุณผู้ชมให้เห็นนะคะก็คือตัวเลขก็จะประมาณนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็อย่างที่พี่หนอมบอกส่วนรายภาคค่ะภาคกลางกรุงเทพก็ยังอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
ครับ
สามพันสองร้อยสามสิบสาม เมื่อวานนี้นะคะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขว่าหลายๆจังหวัดที่เป็นจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวก็จะสูงขึ้นด้วย
ครับ
สมุทรปราการ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะแล้วก็จังหวัดถัดมานะคะ
นครปฐมนะสามร้อยแปดสิบสาม
นนทบุรีนี่แปดร้อยสี่สิบเอ็ดเลยพี่หนอม
แปดร้อยสี่สิบเอ็ดเลยเหรอโอ้ยแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเมืองนนท์นะ
ใช่ค่ะ เออขยับขึ้นมา
นี่ขึ้นมาหนักสาหัสสากันเลยนะนนทบุรีเนี่ย
ค่ะปทุมธานีก็ตามมานะคะสามร้อยหกสิบสี่สมุทรสาครเพิ่มมาเหมือนกันค่ะสามร้อยห้าสิบนะคะ
นะครับ ครับ
ตัวเลขสูงอยู่นะคะ
สุโขทัยหนึ่งร้อยหกนะสุพรรณบุรีหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
อืม ค่ะ
พิษณุโลกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับปทุมธานีสามร้อยหกสิบสี่นครสวรรค์หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับอันนี้ที่เกินร้อยนะ
น้อยสุดน่าจะเป็นสิงห์บุรีนะคะยี่สิบสองรายนะคะภาคกลางนะคะ
ครับ ภาคตะวันออกมากสุดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเกือบพันเหมือนกัน แปดร้อยสิบสามระยองสองร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
ฉะเชิงเทราสองร้อยหนึ่งปราจีนบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบหก จันทบุรีเก้าสิบเก้านี่กลัวจะถึงร้อยอยู่เก้าสิบเก้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็สระแก้วเจ็ดสิบเอ็ดกับตราดยี่สิบเจ็ด
อืม
ส่วนภาคเหนือครับ
ภาคเหนือเชียงใหม่อันดับหนึ่งนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะแล้วก็อุตรดิตถ์ค่ะเก้าสิบสามแพร่แปดสิบเก้านะคะ เชียงรายห้าสิบหกน่านห้าสิบสี่ค่ะพะเยาสามสิบสองลำปางสามสิบแปดลำพูนยี่สิบสี่แล้วก็จังหวัดที่น้อยที่สุดแม่ฮ่องสอนนะคะสิบสามรายค่ะ
ครับไปดูทางอีสานนะครับมากสุดอีสานเนี่ยสามร้อยกว่าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะ
อ่ายังมีแซง
สามร้อยสองราย
ยังมีแซงนะพี่หนอมโคราชนะสามร้อยสามสิบหกนะ
ฮะ โคราชเนาะ
แซงขอนแก่นแล้วค่ะ
อืมโคราชอันดับหนึ่งสามสามหกขอนแก่นสามศูนย์สอง
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็สองแปดสองอยู่ที่
แล้วก็ สุรินทร์ค่ะ
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่งมหาสารคามกับร้อยเอ็ดค่ะเท่ากัน
มหาสารคาม เออเท่ากันเลย
ค่ะ
แล้วก็สองร้อยหกอยู่ที่อุบลราชธานี
โอ้โหเกินสองร้อยมาหลายจังหวัดเลยนะคะของภาคอีสาน
นะ เนี่ยที่มันที่มันสูงนะจังหวัดเลยนี่ร้อยสาม
อืม
นะครับหนองบัวลำพูร้อยยี่สิบเจ็ดศรีสะเกษร้อยสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับที่
อุดรก็ร้อยสิบสี่เลยนะ
กาฬสินธุ์ร้อยสี่สิบนะชัยภูมิร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
บุรีรัมย์สองร้อยหกสิบหก
ค่ะ
นะเนี่ยที่มันตัวเลขมันหลักร้อยแล้วก็สูงสูงเนี่ยนะทางอีสานนี่เยอะนะครับเพราะจังหวัดเขาเยอะด้วย
ค่ะ
ภาคใต้นี่แน่นอนที่เดิมครับภูเก็ตสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดตามด้วยนครศรีธรรมราชสามร้อยหกสิบสอง ห
อืม
นึ่งร้อยห้าสิบสามอยู่จังหวัดสงขลา นะครับจังหวัดพัทลุงหนึ่งร้อยห้าชุมพรหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับพังงาแปดสิบเก้า
โอ้
นะฮะ
สุราษฎร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะสูงเหมือนกันค่ะ
สุราษฎร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ทางด้านตะวันตกราชบุรีมาสามร้อยสิบห้านะครับ
แซงขึ้นมาแล้วนะคะ
เพชรบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประจวบหนึ่งร้อยสามสิบหกตากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกาญจนบุรีสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่มีที่ไหนต่ำกว่าร้อยนะครับภาคตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
แล้วไปดูสิบอันดับครับ
ไม่มีต่ำกว่า สองร้อย หรือว่าไม่ต่ำกว่า สามร้อย เลยนะคะสามร้อย
ครับ
ขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้โห
อันดับหนึ่ง
วันนี้นะสิบอันดับเนี่ยนะ
ใช่พี่น้อง
ไม่ต่ำกว่าสามร้อยนะ
ใช่ค่ะ อันดับหนึ่งกรุงเทพนะคะ ยังครองแชมป์ค่ะ สามร้อย อ่ะขออภัยค่ะ สามพันสองร้อยสามสิบสาม สมุทรปราการ เก้าร้อยสี่สิบเก้า นนทบุรีอย่างที่บอกนะคะ มาอันดับสามเลย แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ชลบุรี แปดร้อยสิบสาม ภูเก็ตนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นครปฐม สามร้อยแปดสิบสาม นครศรีธรรมราชอันดับเจ็ดค่ะ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมค่ะ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปทุมธานีอันดับแปด สามร้อยหกสิบสี่ อันดับเก้า สมุทรสาคร สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ปิดท้ายที่นครราชสีมา อันดับสิบค่ะ สามร้อยสามสิบหกค่ะ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสามสิบห้านี่สองพันเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็นี่สองพันห้า สองพันห้าสามพันสี่พันห้าพัน ห้าพัน รวมสิบจังหวัดเนี่ยเจ็ดพันกว่าครับ
อืม
เนี่ยแค่สิบจังหวัดเนี่ยนะครึ่งหนึ่งของหมื่นห้า
ที่เอามาให้ดู ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ลดที่สิบจังหวัดนี้ก่อน <laughs> ตั้งเป้าตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เออตั้งเป้าตรงนี้ก่อน
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวด้วย